หลักฐานที่พบในห้องน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยคือถูกตั้งข้อสังเกตนะครับคุณผู้ชมว่าน้ำยาล้างท่ออุดตันมันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้หรือไม่นะครับเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมีการนำน้ำยายี่ห้อเดียวกันมาทดสอบนะครับจริงๆการจะหาซื้อน้ำยาตัวนี้นี่ก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับไปห้างสรรพสินค้าไม่มีขายแล้วก็ไม่มีตัวเลขอย.อะไรต่างๆด้วยนะครับเบื้องต้นมีการสันนิษฐานว่าการเสียชีวิตของทั้ง3แม่ลูกเนี่ยอาจจะเกิดจากปฏิกิริยาของน้ำยาชนิดนี้กับน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็สิ่งอุดตันที่อยู่ในท่อจนทำให้เกิดก๊าซไข่เน่าครับทีนี้พอห้องน้ำอาจจะมีขนาดเล็กด้วยก็อาจจะทำให้แทบจะชนกับชักโครกแล้วนะครับค่อนข้างแคบทีเดียว ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานให้คำจำกัดความของห้องน้ำว่าเป็นพื้นที่อับอากาศทำเป็นกราฟิกให้เห็นชัดๆแบบนี้ห้องน้ำเล็กมากนะครับกว้างแค่1เมตร20เซนติเมตรยาว2เมตร50เซนติเมตรก็2เมตรครึ่งสูงเนี่ยคือ2เมตร5เซนติเมตรเท่านั้นเองช่องระบายอากาศมี1ช่องคุณผู้ชมจะเห็นว่าอยู่บนชักโครกนั่นใช่ไหมครับแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นประตูไม้ลักษณะคือผลักเข้าด้านในผลักปุ๊บนี่ก็แทบจะไปชนกับชักโครกแล้วนะครับก็ค่อนข้างแคบทีเดียวแล้วก็จุดที่ระบายอากาศก็ระบายออกไปที่ห้องครัวอากาศมันก็หมุนเวียนอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังได้ทดลองปฏิกิริยาของสารที่ผู้เสียชีวิตใช้ในบ้านซึ่งมันเป็นของเหลวสีดำแล้วก็มันเป็นเหมือนน้ำยาที่อ้างว่าใช้แก้เรื่องของการอุดตันในท่อนะครับเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เขาทดสอบนำสีดำใส่ไปก่อนเป็นสารที่บ้านนี้เขาใช้แล้วก็มีฤทธิ์เป็นกรดซัลฟิวริกนะครับความเข้มข้นสูงไปโดนกับสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างด่างที่ว่าเนี่ยอาจจะรวมไปถึงสบู่น้ำนี่ก็ด่างนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำชนิดอื่นก็อาจจะเป็นด่างได้เหมือนกันปรากฏว่าควันขึ้น
อืม
เห็นชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมแล้วพอเอากระดาษที่วัดความเป็นกรดไปอังดูเนี่ยครับปรากฏว่ามันเป็นกรดที่เข้มข้นสูงมากๆสูงจนถึงขั้นว่าอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ชีวิตได้เลยนะครับ
อืม
ทีนี้จากปากคำของพยานพบว่ามีการไปใช้ร่วมกันกับน้ำยาล้างห้องน้ำ ทีนี้พอมันไปเจอกับสิ่งอุดตันตามท่อตำรวจเขาเรียกว่าเป็นเซลลูโลสเนี่ยนะครับทั้ง3สิ่งนี้มันก็เลยทำ ปฏิกิริยากันพอทำปฏิกิริยาปุ๊บมันเกิดก๊าซไข่เน่าหรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ
แก๊สไข่เน่าเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักเท่ากับอากาศก็คือมันสามารถลอยเจือปนผสมอยู่ในอากาศได้การถ่ายเทอากาศที่เนี่ยถือว่าเป็นห้องอับนะฮะท่านผู้การไปดูเมื่อเช้าบอกว่าอับกลิ่นมากคือการระบายของลมเนี่ยไม่ค่อยดีหนึ่งลมเข้ามาจากด้านหน้าเนี่ยไม่ได้เพราะเขาทำเป็นห้องแอร์ปิดกระจกไว้นะครับ ด้านหลังเนี่ยระบายได้แค่ต้องลอยตัวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วไปลอดตรงไอ้ช่อง40 เซนเนี่ยที่เป็นช่องสามเหลี่ยมด้วยนะครับ แล้วก็ลงไปที่ห้องครัว แล้วจึงระบายออกมาตามรูระบายอากาศในห้องครัว นะครับงั้นบริเวณตรงนี้เป็นที่อับอากาศอากาศไม่ถ่ายเทมันก็ทำให้ถ้ามีก๊าซไข่เน่านะครับลอยขึ้นมามันก็จะอบอวลอยู่นั้น
ทางตำรวจโดยพลตำรวจโทไตรรงค์สันนิษฐานแบบนี้นะคะว่าก๊าซไข่เน่าหรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยทำให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิต แต่นี่ยังเป็นการสันนิษฐานอยู่นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณที่ได้รับค่ะ ตามรายงานทางวิชาการปริมาณของก๊าซไข่เน่าในระดับที่ทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยหากสูดดมหรือว่าได้รับในปริมาณความเข้มข้น 50 มิลลิลิตรต่อลูกบาศก์เมตร หรือ 50 ppm จะทำให้ระคายเคืองตาแล้วก็กระทบกับเยื่อบุทางเดินหายใจ แต่ถ้าหากได้รับในปริมาณความเข้มข้นมากกว่านั้นก๊าซพิษเนี่ยจะเข้าไปยังปอดค่ะ ไปทำปฏิกิริยากับน้ำทำให้เกิดการระคายเคือง ปวดแสบปวดร้อน คลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นเร็วทำให้ขาดออกซิเจน หมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ ผลการทดสอบของพิสูจน์หลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่าน้ำยาขจัดปัญหาท่ออุดตันทำปฏิกิริยากับสารชนิดอื่น จนอาจเป็นที่มาแล้วก็ทำให้เกิดก๊าซไข่เน่าที่เป็นอันตราย นี่จึงถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่ไม่ควรใช้สารเคมีบางชนิดร่วมกันนะคะ นอกจากน้ำยาซักผ้าขาวแล้ว โซดาไฟค่ะคุณผู้ชมยังห้ามนำไปใช้กับน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกด้วยนะคะ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรอผลชันสูตรที่ชัดเจน แล้วก็รอความละเอียดด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดจากผลิตภัณฑ์ล้างท่ออุดตันที่มีอยู่ ก็สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ตามกฎหมาย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ได้ฟันธงนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
ครับ
ครับ
จริงๆตอนแฟนของหนึ่งในผู้เสียชีวิตไปซื้อที่ร้านเนี่ยมีภาพจากวงจรปิดด้วย
อืมใช่
ค่ะ
ที่เจ้าของร้านก็เตือนแล้วนะครับ บอกว่าไม่ควรจะใช้ที่ร่วมกับโซดาไฟ
อืม
อา
คือสารตัวนี้ที่บอกว่าจะเอาไปแก้เรื่องของปัญหาท่ออุดตัน
อืม
ห้ามใช้กับโซดาไฟ เพราะว่ามันอาจจะเกิดระเบิดได้พูดแบบนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ